เรื่องมันเริ่มมาจากความเห็นของชาวเวียดนามที่เคยไปเยือนกัมพูชาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนครับ และก็บอกว่าเขามีมุมมองที่เชื่อว่าไทยน่ะมีส่วนทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว โดยในความเห็นของเขานะครับก็บอกว่าย้อนกลับไปราว ยี่สิบ ปีก่อนหมู่บ้านเล็กๆในกัมพูชาที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ไล่ไปตั้งแต่ฝั่งตะวันออกซึ่งอยู่ทางฝั่งใกล้ๆกับเวียดนาม มาจนถึงทางฝั่งตะวันตกซึ่งมาจนถึงทางฝั่งไทย สมัยนั้นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยยังไม่มีแม้กระทั่งถนนลาดยางดีๆไม่มีไฟฟ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็จะมีสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานเริ่มต้นโดยเฉพาะโซนที่อยู่ใกล้ทางฝั่งไทยที่ผมเห็นก็คือสัญญาณโทรทัศน์จากทางฝั่งไทย มันจะมีภาพหนึ่งที่เห็นได้ง่ายมากในยุคนั้นผมจำได้กลางหมู่บ้านก็จะมีเสาอากาศสูงๆเส้นเดียวด้วยซ้ำนะบางหมู่บ้าน หมุนไปทางฝั่งชายแดนเพื่อรับคลื่นทีวีไทยซึ่งก็มีช่องต่างๆ ผมจำได้ว่าตอนนั้นมีชาวบ้านทางฝั่งกัมพูชานะคนกัมพูชาเขานั่งดูละครไทยรายการข่าวหรือแม้กระทั่งมวยไทยทั้งที่ตอนนั้นบางคนดูเหมือนจะฟังอะไรเกี่ยวกับไทยไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่ครึ่งเดียว แต่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนเอาไว้ได้ ผมรู้สึกว่านั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ก่อนที่ ยุคที่กัมพูชาจะมีพูดถึงคำคำนี้กันอีก ที่นี้ไทยมีส่วนทำให้กัมพูชาเริ่มเจริญขึ้นตั้งแต่ยุคนั้น ตรงไหนก็เพราะว่าสิ่งที่ไทยนำเข้ามามาพร้อมกับความบันเทิงความบันเทิงอาจจะยังไม่มีผลเท่าไหร่แต่จากนั้นมันมาด้วยโฆษณาและตามมาด้วยสินค้า ที่เป็นในแบบโลกสมัยใหม่ที่เห็นในทีวีและมาปรากฏอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในกัมพูชาให้คนได้เข้าถึงได้จริงช่องทีวีของเวียดนามยังไม่ได้ฉายให้เห็นความเจริญความล้ำสมัยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าภาพของไทยตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คนมากมายได้เห็นมันคืออนาคตที่กำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาสู่หมู่บ้านของพวกเขาเอง ผมมีความคุ้นเคยกับคนกัมพูชาอยู่จำนวนไม่น้อยจากนั้นมันตามมาด้วยตลาดกับของไทยและแน่นอนมันผูกติดกับความเชื่อแม้กระทั่งลามมาจนถึงเวียดนามเลยเดียวว่าความเจริญแปลว่าต้องมีโลโก้ไทย ผมสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้เพราะว่ามันมาถึงเวียดนามของเราด้วยเช่นกันเพราะจนถึงทุกวันนี้คนเวียดนามก็นิยมของไทยให้ความมีคุณค่ากับของไทยซึ่งสิ่งต่อไปนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่ไทยทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นได้จริง ผมเดินตามตลาดชนบทที่ทางฝั่งกัมพูชาตั้งแต่ราวปี สองพันห้า ก็คือ ยี่สิบ ปีก่อน สินค้าครึ่งหนึ่งในร้านธรรมดาทั่วๆไปมาจากฝั่งไทยและตอนนั้นผงซักฟอกปลากระป๋องยาสระผมขนมขบเคี้ยวโลโก้ไทยนี่เต็มไปหมดเลย ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดอย่างหนึ่งนะที่มันเหมือนเป็นตลกร้ายของคนรายได้น้อยๆในยุคโลกาภิวัตน์ ก็คือการบริโภคนั้นเปลี่ยนไปเยอะมากๆในแบบที่คนเข้าถึงในวงกว้าง คนกัมพูชามากมายซื้อขนมไทยมากินเพราะมองว่านั่นคือความทันสมัยจากโลกที่เจริญกว่าแต่มันอยู่ในระดับท้องถิ่นได้จริง โดยในความเห็นถัดมานะครับชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนให้กัมพูชาเจริญขึ้นได้จริงผมคิดว่าเงินเม็ดเงินจากแรงงานกัมพูชานี่แหละที่ไปทำงานในประเทศไทย เพราะว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วไทยก็เริ่มกลายเป็นประเทศในหัวใจของคนชนบทมากมาย ในช่วงปี สองพัน ต้นๆคนกัมพูชาหลายหมื่นหลายแสนคนเริ่มที่จะเข้าไปทำงานที่เมืองไทย คือก็จะมีทั้งคนที่ข้ามไปแบบถูกต้องแล้วก็ไม่ถูก สิ่งที่พวกเขาจะได้กลับมาแม้ว่าต่อคนเนี่ยอาจจะเป็นเงินแค่ไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่กลับมาก็คือคุณภาพชีวิตที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ผู้คนมากมายที่ไปอยู่ที่เมืองไทยก็เอาภาพจำของชีวิตที่เมืองไทยมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองด้วยหรือพูดง่ายๆก็คือนำพาความเจริญกลับมาที่บ้านของตนเอง บ้านที่จากเดิมที่ไม่มีไฟฟ้าก็เริ่มมีไฟฟ้ามากขึ้นเพราะว่าส่วนบุคคลเองก็มีเงิน คนก็มีเงินที่จะทำให้บ้านของตนเองสามารถเชื่อมต่อไฟฟ้ามีไฟฟ้าใช้ หรือแม้แต่ถนนที่ก่อนหน้านั้นมันติดลมก็มีถนนที่ดีมากยิ่งขึ้นเพราะกำลังซื้อภายในพื้นที่นั้นสูงขึ้น ตามหมู่บ้านจากแต่ก่อนที่เป็นถนนธรรมดาทั่วไปก็เริ่มมีถนนดีๆเข้าถึงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนก็เริ่มมีกำลังซื้อการค้าการขายก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นระหว่างหมู่บ้านระหว่างพื้นที่ต่างๆแต่ทีนี้มันเริ่มเป็นประเด็นนะครับเมื่อชาวเวียดนามอีกคนมาแสดงความเห็นนะฮะก็บอกว่า ทั้งหมดที่ว่ามาน่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรให้กับกัมพูชาเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือ สิ่งที่เกี่ยวกับไทยตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนเข้ามาในกัมพูชานั่นน่ะเปลี่ยน ให้ชีวิตของคนมากมายดูคล้ายไทยมากยิ่งขึ้น คุณจะสัมผัสได้เลยว่าคล้ายไทยจริงๆ อันนี้คือคนที่เปิดประเด็นมานะครับว่าหลายอย่างนั้นเริ่มคล้ายไทยมากยิ่งขึ้น แม้ว่าโครงสร้างทั้งหมดโดยรวมจะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ตามในความรู้สึกของเขานะ แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นเมื่อชาวกัมพูชานะครับก็มองเรื่องนี้ต่างกันออกไปแล้วก็แชร์ออกไปแล้วก็พูดถึงในอีกมุมเลยนะครับ ก็มีการให้ความเห็นนะครับว่า ผมคิดว่าคนเวียดนามอาจจะลืมไปว่าคนกัมพูชานะไม่ได้มองไทยเป็นต้นแบบที่ต้องตามขนาดนั้น คือถ้าคุณจะพูดแบบนี้เวียดนามคุณเองนะก็รับสินค้าไทยไปเยอะแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรหลายอย่างจากการค้าการขายกับไทยแบบนี้ก็จะพูดได้ว่าเวียดนามก็เจริญขึ้นเพราะไทยด้วยไม่ใช่เหรอคือถ้าจะพูดอย่างนี้นะ แต่ผมจะบอกให้ว่าคนกัมพูชายิ่งคนรุ่นใหม่นะไม่ได้เชื่อว่าเรากำลังเดินตามไทยอะไรขนาดนั้น อย่างในช่วงสิบปีหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นข่าวเรื่องปัญหาเกิดขึ้นในเมืองไทยที่ไม่รู้จบ แต่ว่า คุณรู้ไหมว่าคนรุ่นใหม่ในพนมเปญน่ะพูดถึงเรื่องพวกนี้ยังไงเรากลับมองว่าไทยอาจจะเคยเป็นความฝันของคนรุ่นพ่อยิ่งถ้าคุณพูดถึงยี่สิบปีที่แล้ว คนวัยหนุ่มสาวเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตอนนี้เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่กันแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นในยุคนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วสิจะเอาอดีตหน้าตอนนั้นมาพูดถึงตอนนี้ไม่ได้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือในกัมพูชาตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าเป็นในปี สองพันห้า ที่คุณพูดถึงตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน ไทยเข้ามาลงทุนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เริ่มเข้ามาในกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนก็เกิดไม่ทันนะ หรือแม้กระทั่งยังไม่โตพอที่จะได้เห็นบรรยากาศจริงๆ สำหรับผมหน่อยชื่นชมไทยในหลายอย่าง เพลงไทยก็ยังเพราะอยู่อาหารไทยยังอร่อย แต่เรารู้ดีว่าความเจริญแบบไทยนั้นมีราคาที่จะต้องจ่ายสูงมาก และเราก็เห็นว่าความสะดวกของไทยรวมไปถึงอิทธิพลของไทยที่เข้ามาอยู่ในกัมพูชาอย่างยาวนานตอนนี้ก็ทำให้เราเองไม่สามารถยืนด้วยขาของตนเองได้อย่างที่เห็น จะสร้างแบรนด์อะไรเจริญขึ้นมาด้วยตนเองก็ไม่ได้ เนี่ยยังมีทางเลือกที่มีจีนเข้ามาอยู่นะ จีนมีบทบาทนี่แหละคือส่วนที่หักล้างกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่า คนเวียดนามนะมองว่าเราเจริญขึ้นเพราะไทยเพราะไทยอยู่ใกล้สิคุณก็เลยมองอย่างนั้น มันแสดงให้เห็นว่าเวียดนามอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรในการทำให้กัมพูชาเติบโตมากนักอย่างนั้นนะสิ มองในมุมกลับกันนะนะ เพราะว่าทั้งไทยกับเวียดนามก็ต่างมีส่วนที่เป็นประเทศที่อยู่ข้างเคียงกับกัมพูชา และดูเหมือนว่าแม้แต่คนเวียดนามเองยังมองว่าไทยมีส่วนทำให้กัมพูชาพัฒนาเพิ่มเติมได้มากมายมากยิ่งขึ้น เมื่อเวลาผ่านมานับ สิบยี่สิบ ปี มาแสดงให้เห็นว่าคุณก็ไม่เชื่อว่าเวียดนามของคุณเองทำให้กัมพูชาพัฒนาขึ้นเลยสิ ซึ่งเรื่องนี้มีมุมมองชาวกัมพูชาคนอื่นๆนะครับแสดงความเห็นเพิ่มเติมกับกรณีไทยกับเวียดนามเนี่ย มีบทบาทในการทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นต่างกันอะไรตรงไหนนะครับ อย่างในความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่ผมเชื่อว่าเวียดนามก็สร้างระบบให้กับกัมพูชาอยู่พอสมควรนะ ไทยนะสร้างภาพฝันในยุคที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบปีที่แล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าเวียดนามของคุณน่ะก็ช่วยสร้างรากฐานให้กับกัมพูชา เวียดนามคือผู้เข้ามาในรูปแบบของระบบโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารตั้งแต่ยุคเริ่มแรกปรับตัวใหม่กันเลยทีเดียวการพัฒนาเมือง การลงทุนของบริษัทของรัฐอย่างเป็นระเบียบ แต่ว่าของไทยนั้น ถ้าเทียบในช่วงเวลาเดียวกันไล่ๆมาไทยจะเข้ามาในแบบวัฒนธรรมที่สวยหรูมากกว่า แต่ว่าเวียดนามมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าแต่ถ้าพูดถึงในระยะ ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่เอาลงลึกไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะ ผมยังมีความรู้สึกเลยว่าคนทางฝั่งกัมพูชาน่ะมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากทางฝั่งไทยสูงกว่าแล้วมันก็ตามมาด้วยค่านิยมอื่นๆที่นิยมของไทยเกี่ยวข้องตามมาด้วย ผมรู้สึกว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยนะชาวกัมพูชามากมายเนี่ยโตมากับละครไทยความบันเทิงไทยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่าเพลงไทยก็ยังมีเปิดกันฟังกันในกัมพูชาถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกตินะ ก่อนหน้านั้นน่ะผมก็ยังเห็นอยู่เลยว่าตามร้านอาหารเองก็ยังมีการเปิดเพลงไทยซึ่งมันฟังดูยังไงก็ไม่ใช่เพลงกัมพูชา จนผมเองก็แทบจะคิดว่าโอ้โหนี่แหละคือความศรีวิไลแบบไทยมาอยู่ในกัมพูชามากมายเต็มไปหมดเลย ทางฝั่งของชาวกัมพูชาครับเข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า คือถ้าแค่ถามว่าใครทำให้กัมพูชาเจริญกว่าใช่ไหมผมรู้สึกว่า ถ้าความเจริญหมายถึงการมีห้างมีอะไรใหญ่โตอิทธิพลในการมีห้างอะไรแบบนี้คือเป็นเหมือนต้นแบบ ร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงความสะดวกความทันสมัยอะไรต่างๆอันนี้ไทยเป็นคำตอบให้กับกัมพูชามากกว่า แต่ถ้าความเจริญคือโครงสร้างพื้นฐานการบริหารงานและก็ระบบสังคมที่ทำมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นอีก ผมเชื่อว่าเวียดนามของคุณมีบทบาทมากกว่านะ ขณะที่ความเห็นชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เปิดประเด็นถึงขั้นนี้มาเลยนะครับก็บอกว่า ผมคิดว่าไทยน่ะมีอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านทั้งเวียดนามด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่กัมพูชาหลายๆคนไปเจาะจงโฟกัสแค่ไทยมีส่วนทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นแต่ผมมองว่าไทยมีส่วนทำให้ ภูมิภาคนี้เจริญขึ้นด้วยแม้กระทั่งประเทศที่เจริญกว่าไทยณตอนนี้เองก็ตาม คือผมมองว่าถ้าไม่มีไทยในโลกก็คงจะไม่รู้จักคำว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำ ผมพูดในฐานะคนที่เคยไปเยือนทั้งไทยกัมพูชาและก็หลายๆประเทศในอาเซียนนะ ไทยคือเหมือนเป็นประตูสำหรับประเทศเล็กๆข้างเคียงเลยนะ หรือแม้กระทั่งเป็นประตูเล็กๆให้กับเวียดนามก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำก่อนที่เวียดนามจะมีสื่อมีวัฒนธรรมที่จะส่งออกเองได้จริง ไทยเป็นประเทศที่เปิดตัวเองให้ออกไปสู่สายตาชาวโลกก่อนใครเพื่อน อย่างถ้าผมเห็นนะถ้าไม่มีไทยเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในช่วงปี สองพัน ผมกล้าพูดได้เลยว่าประเทศแถวนี้แหละ จะเจริญช้ากว่านี้อย่างน้อยๆก็ในมุมมิติของการแข่งขันก็ยกเว้นก็แต่สิงคโปร์แล้วกัน ประเทศแถบแถบนี้ในแถบอินโดจีนที่อยู่ใกล้ๆกับไทยเนี่ยจะไม่มีความกระตือรือร้นที่จะขยับไปเร็วอะไรมากมายเลยแต่เพราะมีไทยอยู่ตรงนี้นี่แหละ รวมถึงเราเองเวียดนาม เราเองเวียดนามก็คงจะไม่กระตือรือร้นดิ้นรนในแบบที่เป็นอยู่จนถึงขั้นเติบโตมาให้เห็นแบบทุกวันนี้ เราคงไม่เข้าใจวิธีปรับตัวเข้ากับโลกยุคสมัยใหม่ด้วยซ้ำ ผมคิดว่านี้สิ่งนี้นะกัมพูชายิ่งได้รับอิทธิพลทางความคิดหรือว่าแนวทางเกี่ยวกับโลกสมัยใหม่ตั้งแต่ยุคปี สองพัน ต้นๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไทยเนี่ยคือแรงบันดาลใจของทั้งภูมิภาคไม่ต่างอะไรจากการเป็นตำนานเก่าเลย ขณะที่ความเห็นชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าไทยจะไม่ทำให้กัมพูชาเจริญได้ไงล่ะ ผมไปกัมพูชามาหลายช่วงเวลาหลายช่วงปีตั้งแต่ช่วงก่อนปี สองพัน ด้วยซ้ำเวลาที่เดินไปตามตลาด แม้แต่คนเวียดนามเองที่อยู่ทางตอนใต้จะหาของไทยบางทีต้องแวะเวียนไปที่ทางฝั่งกัมพูชาบ้างอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นโซนที่อยู่ใกล้กับทางฝั่งไทยมากกว่าเพื่อไปเช็คดูว่ามีของไทยหรือเปล่ามีของไทยให้ซื้อหรือเปล่าตั้งแต่ผงซักฟอกแชมพูยันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าไทยคือความเจริญนะแล้วก็มาถึงทางฝั่งกัมพูชาเป็นลำดับแรกๆด้วยก่อนที่จะมาถึงเวียดนามถ้าเป็นการขนส่งทางบก โดยเรื่องนี้ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาโต้แย้งนะฮะก็บอกว่าแต่ปัญหาก็คือสิ่งเหล่านี้ที่คุณพยายามพูดมาเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาแข็งแรงขึ้นเลยนะ มันเป็นความดูดีในกระจก คนที่ร่ำรวยจริงๆเศรษฐกิจโตจริงๆก็คือทางฝั่งไทยเงินน่ะไหลกลับไปสู่ทางฝั่งไทย ผมรู้สึกว่าเวียดนามเองก็เข้ามาอยู่เหมือนกันแต่ว่าดันไปขายของที่อาจจะไม่ได้แตะ ในมุมมองที่คนทั่วไปซื้อทุกวี่ทุกวันอะไรขนาดนั้นเวียดนามมักจะมาอะไรที่เกี่ยวกับโครงสร้างพวกเหล็กพวกปูนซีเมนต์ระบบไฟฟ้าวัสดุก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งระบบคมนาคมบางส่วนในภาคตะวันออกของกัมพูชา ซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยเห็นแต่ผมรู้สึกว่าเวียดนามของคุณก็มีบทบาทต่อกัมพูชาอยู่เหมือนกัน ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่าสิ่งที่พูดมามันก็มีส่วนที่ถูกต้องนะที่ไทยทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นมากถ้าไม่นับสิ่งปลูกสร้างของจีนที่เห็นอยู่ณทุกวันนี้ ที่เหลือลองลองลำดับถัดมาก็จะปรากฏความที่เกี่ยวข้องกับไทยให้เห็นเลย ผมต้องย้ำว่าตัดพวกสิ่งปลูกสร้างใหญ่โตของจีนออกไปก่อน แล้วทีนี้คุณลองมองดูรอบตัวอีกครั้งตึกสวยๆร้านสะดวกซื้อเครื่องดื่มของใช้ประจำบ้าน ก็มาจากไทยด้วยเช่นกัน แม้แต่เสียงโฆษณาในวิทยุตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นยังพูดเป็นภาษาไทยปนกัมพูชาเลยผมยังจำได้ ผมรู้สึกว่าเวียดนามสร้างถนนให้เราอยู่บางส่วนนะแต่ว่าไทยจะมีความฝันที่ทำให้คนมากมาย เดินขึ้นไปบนถนนเส้นนั้น ผมก็เลยมองว่าถ้าไม่มีไทยอยู่ข้างๆทุกวันนี้คนในหมู่บ้าน ยังคงนั่งเฝ้าดูละครช่องท้องถิ่นที่อาจจะไม่มีใครดูก็ได้ หรือไม่ก็ถ่ายโซเชียลมีเดียที่ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารทางฝั่งไทยดูความบันเทิงจากทางฝั่งไทยวนไปอยู่ดี ซึ่งทางฝั่งชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า มันก็ใช่แหละยี่สิบปีที่ผ่านมาผมย้ำว่าที่เขาพูดมามันถูกต้องตรงที่ยี่สิบปีที่ผ่านมา ใครอยากจะเป็นเหมือนไทย อยากเป็นเหมือนไทยนะมันหมายถึงว่ามีเป้าหมายในการจะเติบโตแม้แต่เวียดนามเองก็อยากจะเป็นเหมือนไทยเลยถ้าให้พูดเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เวลามีคนหรือว่าใครสักคนบอกว่าเมืองนี้เริ่มเจริญเหมือนไทยแล้วนะมันแทบจะเป็นคำชมด้วยซ้ำแต่พอเป็นยุคนี้ก็เหมือนจะปากแข็งแล้วไม่อยากจะพูดกัน แต่ก่อนหน้านั้นผมยังจำได้ดีเลยแม้กระทั่งเมืองของเราเองโฮจิมินห์ซิตี้ตอนที่ยังไม่ได้เจริญแบบที่เห็นทุกวันนี้ตึกสูงเกิดขึ้นมามากมายแบบนี้ หรือแม้กระทั่งทางฝั่งกัมพูชาเองถ้ามีใครเอ่ยปากขึ้นมาว่าโอ้โหเมืองเราเริ่มจะเหมือนเมืองไทยเมืองทางฝั่งไทยแล้วนะซึ่งก็หมายถึงกรุงเทพแหละ มันแทบจะเป็นคำชมด้วยซ้ำแต่ผมไม่ค่อยเห็นคนกัมพูชาบอกว่าโอ้เหมือนเวียดนามแล้วมันเป็นความรู้สึกดีนะ อันนี้ผมเปรียบเทียบจากการที่สังเกตเห็นในชีวิตประจำวัน เวลาเปรียบเทียบเมืองที่เจริญนะคนกัมพูชานะมักจะยึดไทยเป็นต้นแบบอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ บอกว่าเมืองกำลังจะเจริญเหมือนกรุงเทพอะไรแบบนี้พนมเปญบางส่วนเริ่มดูดีคล้ายๆกรุงเทพ คือผมแทบจะไม่ค่อยเห็นคนกัมพูชามานั่งบอกว่า เมืองของเขาน่ะเริ่มจะคล้ายกับเมืองของเวียดนามนะเจริญเหมือนเวียดนามเลยเลยแบบนี้มันไม่มีแบบนั้นนะสิ ซึ่งทางฝั่งกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า เป็นเพราะคนกัมพูชามากมายนะเห็นภาพของกรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ยุค ก่อนหน้านั้นแหละคุณพูดถูกต้องแล้วยี่สิบปีก่อน คนกัมพูชาในประเทศของเรานะมากมายเห็นภาพจำของความเจริญตึกเยอะๆแบบนั้นคือภาพของกรุงเทพมหานคร ในขณะที่โฮจิมินห์ซิตี้ตึกเยอะจริงๆเอาเข้าจริงๆสิบปีให้หลังนี่เองก็พอๆเริ่มต้นแบบไล่เลี่ยกับพนมเปญมา มันก็เลยทำให้ไม่มีการพูดถึงอะไรแบบนั้นนะสินี่แหละคุณก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วย เวียดนามแต่เพิ่งเจริญขึ้นผมต้องบอกอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าประเทศของคุณไม่เจริญนะเจริญกว่าเราอีก แต่ว่าถ้าพูดถึงกันอย่างยาวนานว่าเมืองเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนและความเจริญควรเทียบกับเมืองไหน คนกัมพูชาเทียบกับกรุงเทพอยู่แล้ว อืมอันนี้ก็เป็นในมุมมองนะครับที่เผยให้เห็นว่า ตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นมีแต่คนบอกว่าโอ้เมืองเราเริ่มจะคล้ายกรุงเทพคล้ายประเทศไทยแล้วนะอะไรแบบนั้นมาแสดงให้เห็นว่าเขาก็ยึดเป็นต้นแบบอยู่ไม่น้อยนะฮะ เรื่องราวในวันนี้ผมจะให้ข้อคิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับในมุมมองของเพื่อนบ้านกันบ้างนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงและมานั่งเล่าสู่กันฟังถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ